นับถือใจจริงๆ ตี๋ธนพลทุ่มเทเพื่อความรักยอมทำสิ่งนี้เพื่อแอฟทักษอร เป็นที่ทราบกันดีว่าตี๋ธนพลชื่นชอบแอฟทักษอรเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกในดวงใจเลยก็ว่าได้ แถมยังมีแฟนคลับคอยเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นคบกันจริงๆอีกด้วยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปของตี๋ใส่พลังเต้นแบบเต็มที่ไม่ออมแรงเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งเขียนข้อความเอาไว้ว่า น้องตี๋บอกเต้นไม่เป็น แต่พอบอกไหนลองเต้นเพื่อแม่แอฟ ดีดเป็นกุ้งเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ เอ็นดูท่าเต้น น้องตี๋น่ารักที่สุด เขารักของเขามานานแล้ว โอ้ยน้อง ทำไมน้องน่ารักขนาดนี้อ่ะ แค่เอ่ยคำว่าแอฟ น้องตี๋พร้อมทำทุกอย่าง ที่สุดคนนี้เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ